สวัสดีฮะ วันนี้เราออกมาใช้ชีวิตหนึ่งวัน วันนี้เรามาตกปลาที่ไหนครับเนี่ย
สีเพเป็นหนึ่งวัน
เฮ้ยเสียเพเป็นหนึ่งวัน ตกปลาที่ไหนวันนี้
บ่อทุ่งพิชัยครับ
นครปฐมใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นเขาบอกว่าที่นี่ปลาอะไรกินดีฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครั้งแรก <laughs> นะดูบรรยากาศอืม เป็นยังไง ต่อลองปล่อยลอกดิ ลองปล่อยลอกดู ต่อ
ตึกมืออยู่ที่ปลาเนี่ย
ไหน ลองปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
เนี่ย
ปล่อยก่อนเดี๋ยวดูดิ
ต่อเลย
ต่อ
ต่อเลยเหรอ
<laughs> นี่มาซัดต่อไปแล้วหนึ่งต่อสงสัยต้องพีชีพค่อยๆดึงค่อยๆดึง
เสียตะกร้อแล้ว
เดี๋ยวแล้วก็ไปหนึ่งนะฮะ
ติดต่อ
ไม่น่ามีต่อนะแต่มันมีปะดูดิมีใครยันเบ็ดไว้นี่ มีคนยันไว้ด้วย <coughs> นี่เบ็ดผมนะฮะ รอกินอย่างเดียว แต่ดูสถานการณ์แล้วเงียบกริบเลย แสดงว่าที่เสียคันมาน้อยเนี่ยก็คือ น่าจะกินยาก คิดว่านะ <laughs> ถามว่าบรรยากาศดีไหมก็เออบรรยากาศดี เงียบๆดี เบ็ดก็เงียบด้วยเหมือนกันนะ ที่นี่อ่าเสียค่าเบ็ดเข้าคันละร้อยนะฮะ ก็ช่วงนี้เขาบอกว่ามีเพิ่มด้วย หมายถึงเขาคันละร้อยเนี่ยสามารถเอามาเพิ่มอีกหนึ่งคันได้ต่อคนนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นปลาที่ปลาตัวใหญ่ที่มันกินเลยฮะ ส่วนมากตกได้ตัวน้อยกัน โอเค งั้นก็รอชมต่อไปฮะ เป็นไง ผูกเบ็ดไหม ขันแปดฟุตหมานไหมนี่
แปดฟุตยังไม่เข้าป้ายเลยเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวก็มาเองแหละ
เนี่ยทีมงานหนึ่งสองสามคนฮะ ไหนดูปลาดู <laughs> ไหนปลา
อย่าอย่าเพิ่งดิ
ปูไปแล้วหนึ่งฮะ ดู <laughs> ผลงาน คันคันเท่าไหร่เนี่ย อุ๊ย เดี๋ยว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 คันอะไรนี่
ฮะ
คันอะไรนี่
รุ่นรุ่นรุ่นจันทร์
รุ่นไหนอะ
รุ่นจันทร์
<laughs> โอ้โห
ดึงดึง
ฟูยาวเลยฮะ
ดึงดึงยาวไปเลย
ดึงไหน ดึงนี่เหรอ โอ้โหฟูไกลเหมือนกันนะนี่
โอ้ไกลเลยอะ โอ้เตะ
โอ้โหอุ้ยเหี้ยติดแล้ว
นู่นเลยไอ้นู่น
ใช่เหรอ โอ้โหฟูยาวเลย
ขึ้นไม่ค่อยนะ
มาไอติมเลยไอติม โอ้ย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  สามสิบเมตรแล้วนี่ ยัง ตัดเลยเหรอ <laughs> นี่เรามาตกเอาคอนเทนต์กันใช่ไหมเนี่ย
มาคอนเทนต์ เรามาสนุกกันเลยเรามา
นะเห็นเขาบอกว่าที่นี่มีพวก ชะโดด้วยปลาบึกปลาสวายอันนี้เราก็มาเจอหมายนี้พอดีเราก็เลยจัดเลยแต่ยังไม่ได้สักตัวนะส่วนมากได้ปลานิลใช่ไหมปลานิลนี่เยอะเลย ดูท่าน นั่งทำอุปกรณ์ นั่งทำอุปกรณ์นะ <laughs> ใช้เหยื่ออะไรฮะ เหยื่อสดด้วยอันนี้กะตีชะโดเลยใช่ไหมนี่
ป่า
กว้างอยู่อะ กว้างอยู่ครับทุกคน เสียงมันลอกครับ โอเคเดี๋ยว เราตั้งกล้องไว้ดูบรรยากาศนะฮะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่คืออะไรนะวางบอมหรือยังไง <laughs> นี่ฮะทีมงานสร้างเนื้อสร้างตัว <laughs> วันนี้นักเสี่ยงดวง <laughs> เทรดหุ้นเทรดหุ้นอยู่ฮะ
ใบร้อยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับไปละร้อยครับ
เอาสักใบนะเผื่อมีโชค
โอเค เหนื่อยละ ได้เรื่องไว้เนาะฟู่แล้วฟู่อีกนี่
เลยตีถนัดเลย
บอกกว้างนะ แต่ปลานี่เงียบกริบ เราค่อยๆดูไปฮะ
ระยะยาว
เราต้องใช้ระยะยาวใช้เวลาในการดูนะ อ่ะดูบรรยากาศเลยคน
แม่งให้ถอนสูงสุดได้ห้าพัน
บรรยากาศ
ให้ถอนสูงสุดได้
อย่างเงี้ย
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วเว้ย เอากระเป๋าแล้ว
ทีมงานรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
ทีมงานรางวัลที่
นี่ทีมงานเสี่ยงโชค
มาหาน้อง
อืมแต่วันนี้บรรยากาศดี ดูดิดูฟ้านี่ ดูดูดู ร้อนร้อนร้อน โอ้โห
เช้ามากินอันนี้ตัวใหญ่อะ
โอเคเดี๋ยวไปตัดภาพไปที่ <coughs> เราได้ปลา กันนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ <laughs> โอเคฮะทุกคนตอนนี้ ผ่านไปสามชั่วโมงแล้ว เรายังไม่ได้ปลาสักตัวเลย แต่ที่เขาบอกก็คือส่วนมากบ่อเนี่ยมันจะเป็น แบบ อ่ามันจะเป็นทางขอบตลิ่งใช่ป่ะมันก็จะลงไปอย่างเงี้ยมันจะลงไปอย่างงี้แล้วมันก็ขึ้นตรงกลางอย่างงี้แล้วก็เป็นบ่อลงไปอย่างงี้อีกทีหนึ่งซึ่งที่ผมเห็นคือปลามัน งานเข้าแล้วทุกคนฝนตก ชิบหายแล้ว งานเข้าแล้ว ตอนนี้หยุดไปแล้วมันตกประมาณ ไม่ถึงนาทีแล้วมันก็ มันก็ไป ดูเขาบอกว่าบ่อตรงกลางมันจะเป็นเนินขึ้น ทีนี้เห็นพวกแบบ ปลาใหญ่ๆมันขึ้นตรงกลาง ปัญหาคือ เราจะตีไปยังไงเฮ้ยแต่เสียงฝนตกแรงแล้ว เสียงฝนมาแล้ว เห็นปะได้ยินปะเสียงฝนตก เอาละอันเนี้ยได้เวลา หนีของจริง นี่นะ อยู่ตกยังดังอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันตกอยู่ฟากนู้นวะทำไมฟากนี้ยังไม่ตก ตกละมาละ อันนี้แรงละต้องถอยละ โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้ว มันตก ดูดิมันตกฟากนู้นเห็นปะ กลางไล่มาละ แล้วจะโอ้โหจะตกยังไงวะเนี่ย ตกแรงนะฮะทุกคน แต่มันตกช้ามาถึงช้าเนาะ เฮ้ยทำไมมันตกแค่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยมาละมาละโอเคฮะ ได้เวลาเข้าร่มละอยู่ไม่ได้ละ
ตรงจุดขายเรียบร้อย
เอาร่มจอดนี้ไหมนี่ เอาเฮ้ยทำไมมันตกแคปซิกนู้นวะ ตอนนี้ตอนนี้ฝนหยุดตกไปละ ดู คึมคึมจริง
เยอะไปเก็บของที่ไป
อืม
เก็บของอย่างดีเลย
ตายตายตาย โอเคทุกคนวันนี้ เรา ไม่ได้ปลาเลย ฝนก็ตก สรุปแล้ววันนี้เรามาตีเบ็ดเล่น โอเคงั้น ไว้ข้างหน้าเรามาติดตามใหม่ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าโอเคฮะ บ๊ายบาย
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like a note.